Good afternoon สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะครับ How are you today? สบายดีไหมเอ่ยส่วนครู I'm fine สบายดีนะครับ วันนี้คุณครูจะมาชวนพวกเราเรียนรู้เกี่ยวกับ การบรรยายการพูดเนาะว่าเวลาเราบอกว่าเราไม่ชอบอันนู้นอย่างนี้ ไม่ชอบวิชานั้นวิชานี้ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรเนาะจากตอนที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนไปแล้วว่า การพูดว่าเราชอบวิชานั้น คนนั้นชอบวิชานี้เราเลยจะพูดว่ายังไงใช่ไหม แต่ตอนนี้วันนี้เราจะมาเรียนว่าถ้าเราจะบอกว่าเราไม่ชอบเราจะบอกว่ายังไงเนาะ ก่อนอื่นคุณครูอยากให้เรามาทบทวนคำศัพท์เนาะแล้วก็ทบทวนเพลงกันก่อนถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ครับสำหรับคำศัพท์ตัวแรกที่คุณครูอยากให้ทบทวนก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะครับ อ่านตามคุณครูสะกดตามคุณครูนะครับ Math คณิตศาสตร์ M A T H M A T H Math คณิตศาสตร์ ครับตัวต่อไปนะครับเป็นวิชาศิลปะนะครับ อ่านว่า art art A R T art ศิลปะนะครับ ต่อไปเป็นวิชาดนตรี ดนตรี อ่านว่า music music มีตัว M U S I C M U S I C สำหรับที่ใครเพิ่งมาเห็นตอนนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นสีสีนะครับ ตัวหนังสือตัวสีดำคือพยัญชนะนะครับ ตัวสีแดงคือสระนะครับ เห็นไหมเราจะแบ่งอย่างนี้เนาะ ส่วนตัวสีน้ำเงินก็คือตัวสะกดนะครับ ตัวนี้อ่านว่า music อ่านเราอ่านเร็วๆมันก็จะเป็น music นะครับเนาะ ต่อไปวิชาภาษาอังกฤษครับ อ่านว่า English English E N G L I S H E N G L I S H English นะครับอ่านตามคุณครูสะกดตามคุณครูได้นะครับ ต่อไปวิชาภาษาไทยนะครับ มีตัว T H A I Thai วิชาภาษาไทยนะครับ ต่อไปวิชาพละศึกษาเนาะเราเรียกสั้นๆว่า PE เนาะ P จุด E จุดเนาะเราอ่านไปเลยว่า PE อย่างนี้เนาะ PE ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ วิชาพละ ต่อไปวิชาวิทยาศาสตร์อ่านว่า science science S C I E N C E science แบ่งอย่างนี้เนาะตัวนี้แบ่งอย่างนี้ science science วิทยาศาสตร์นะครับ อ่ะทีนี้คุณครูอยากให้เราท่องตรงนี้เนาะท่องตรงนี้จะช่วยให้เราในการจำนะครับท่องตามคุณครูนะครับ My subject วิชาของฉัน subject คือวิชาพละศึกษาเรียก PE Math คิดให้ดีวิชานี้คือคณิต วิทย์เรียก Science วาดรูปแฟน Art ศิลปะ English อังกฤษนะ แล้วไทยล่ะ THAI Music คือดนตรีสนุกดี Computer คนไทยเรียกคอมพิวเตอร์เนาะฝรั่งเรียกคอมพิวเตอร์ครับคุณครูก็ชวนเราทบทวนเนาะวิชาต่างๆในภาษาอังกฤษไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดกันเนาะว่า ถ้าเราจะบอกว่าฉันไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์นี่มันยากจังเลย เราจะพูดว่ายังไงเนาะพูดว่าไม่ชอบเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะสิ่งที่เราได้เรียนในก่อนหน้าเนาะก็คือเพลงนี่ชื่อเพลง I U V Day เนาะลองร้องตามครูเนาะ I ฉัน you เธอ I ฉัน you เธอ We พวกเรา They พวกเขา He เขาผู้ชาย She เขาผู้หญิง It คือมัน It คือมันอันนี้เราลองกอแล้วร้องตามบ่อยๆเนาะครูให้ท่องไปทำไมเนาะครูให้ร้องไปทำไมมันมีประโยชน์นะตรงนี้เนาะเพื่อที่เราจะได้รู้เนาะI U V they คนสองคนขึ้นไปเนี่ยมันอยู่ด้วยมันใช้หลักการเดียวกันเนาะอย่างเช่นถ้าเราจะบอกว่าเมื่อกี้เราบอก I ฉันใช่ไหมฉันชอบวิชาเนาะคำว่า like แปลว่าชอบนะลูกนะคำว่า don't don't ตัวนี้แปลว่าไม่ถ้า like แปลว่าชอบเนาะ don't แปลว่าไม่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านตามคุณครู I like อันนี้ขอเป็นวิชาคณิตศาสตร์เนาะ math ฉันชอบวิชาคณิตศาสตร์ You like math คุณชอบวิชาคณิตศาสตร์ We like math พวกเราชอบวิชาคณิตศาสตร์ They like art they like math พวกเราชอบวิชาคณิตศาสตร์เนาะแต่ทีนี้ถ้าเราอยากบอกว่าเราไม่ชอบเนาะเห็นเครื่องหมายอย่างนี้เนาะเครื่องหมายไม่ชอบนี่นะไม่ชอบเราจะบอกยังไงเนาะเราก็บอกว่า I don't like math เนาะเราก็เติมวิชาเข้าไปอย่างนี้เนาะ math ต่อไปถ้าจะบอกว่า you คุณใช่ไหม I ฉัน you เธอเธอเธอไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์เราก็บอกว่า you don't like math ถ้าเราบอกว่าพวกเราไม่ชอบ we don't like math they don't like math นะพวกเขาไม่ชอบนะ ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างในการใช้นะครับเนาะ ตัวละครเพิ่งมา เรามาดูตัวอย่างการใช้เนาะ อันนี้ขอให้หนูจดเนาะจดให้เป็นคำอ่านคำแปลเนาะอย่างตัวอย่างถ้าเราจะบอกว่าฉันไม่ชอบวิชาดนตรีเนาะเราก็ จะต้องพูดว่า I don't like music ประโยคนี้ก็จะแปลว่า อันนี้ที่เราต้องจด ไปในหนังสือเนาะI ฉัน ตรงนี้แล้วเนาะฉันไม่ชอบ ดนตรีเนาะนี่เดี๋ยวเราต้องจดเนาะ สมมติว่าเราจะบอกว่าฉันไม่ชอบดนตรีเราก็บอกว่า I don't like music เนาะ music เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตัวต่อไปเนาะซึ่งเราจะต้องได้จดได้ฝึกอ่านกันเนาะ ถ้าเราจะบอกว่าคนคนนี้ไม่ชอบคุณไม่ชอบหรือว่าเธอไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษเนาะ เราก็เอา you มาใส่ you คุณใช่ไหม I ฉัน you เธอคุณหรือเธอคืออันเดียวกันเนาะ เราก็บอกว่า you don't like English you don't like English ประโยคนี้ก็จะแปลว่าคุณไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษเนาะ อย่าลืมออกเสียงตามคุณครูเนาะสะกด ออกแต่ง พูดตามคุณครูด้วยเนาะ ถ้าเราจะบอกว่าพวกเราไม่ชอบวิชาศิลปะพวกเราก็จะบอกว่า we พวกเราใช่ไหมเราก็บอก we don't like art we don't like art พวกเราไม่ชอบภาษาวิชาศิลปะเลยอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าเราจะบอกว่า พวกเขาไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ เนาะเราก็บอกว่า they พวกเขาใช่ไหม they don't like math they don't like math พวกเขาไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์เนาะอย่าลืมใส่จุดตรงนี้เนาะ พวกเขาไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นคนสองคนเนาะเป็นคนสองคนขึ้นไปเนาะก็ถือว่าเป็นคนหลายคนละ เนาะเราก็จะบอกว่าอย่างเช่นตัวอย่างคนนี้ชื่อมินนี่คนนี้ชื่อพิมพ์เนาะเราจะบอกว่ามินนี่และพิมพ์ไม่ชอบวิชาพละศึกษา เราก็เอาชื่อคนมาใส่เนาะมินนี่ and พิมพ์เนาะคือ and นี่แปลว่าและเนาะมินนี่ and พิมพ์ don't like PE เนาะมินนี่ and พิมพ์ไม่ชอบวิชาพละศึกษาเนาะ วันนี้ก็จบไปแล้วเนาะกับการ ที่เราจะบอกว่าเราไม่ชอบวิชาอะไรเนาะหรือว่าไม่ชอบอย่างอื่นก็ได้นะเราก็เติมเปลี่ยนวิชาข้างหลังไปเนาะก็วันนี้เราก็ขอให้ทุกคน จดเนาะจดใส่สมุดให้ เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าตัวอย่างนะครับที่เราจะต้องใช้นะครับ วันนี้ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขมากๆ Have a good day นะครับ บ๊ายบาย